ในส่วนนี้นะคะ ระบบในการวางแผนเราจะเรียกว่าเป็นระบบ MRP ค่ะ หรือว่า Material Requirement Planning ค่ะ ซึ่งระบบจะสามารถวางแผนได้ก็จะต้องประกอบไปด้วยส่วนที่เป็น Demand นะคะ ซึ่ง Demand ของระบบจะรองรับในส่วนที่เป็น Sales Forecast แล้วก็ Sales Order ค่ะ Sales Order ก็คือ Confirmation จาก Customer นะคะ ในกรณีที่ลูกค้ามีการยืนยันคำสั่งซื้อจากทางเรานะคะ จากนั้นนอกจากในส่วนที่เป็นข้อมูล transaction ที่มาจาก Sales Forecast หรือว่า Sales Order นะคะ ระบบก็จะดูข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่เป็น Initial Stock ก็คือ Stock สินค้าคงคลังของเราในปัจจุบันนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะมีข้อมูลในส่วนที่เป็น Master Data หรือว่าการ Set up Master ต่างๆ ที่จะมีผลกับการ run MRP ของระบบนะคะ เพื่อให้ระบบแนะนำออกมาว่าจะต้องไปสั่งซื้อวัตถุดิบอะไรบ้าง หรือว่าจะต้องผลิตสินค้าอะไรบ้าง เพื่อให้ทันในการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เริ่มต้นจากทางด้านซ้ายมือค่ะ ข้อมูลในส่วนที่เป็น Master Data นะคะ ที่สามารถ set up ในระบบก็คือตัวที่เป็น Item Master Data ค่ะ ซึ่ง Item Master Data ก็จะรองรับทั้งในกรณีที่เป็น Material ต่างๆ สินค้า FG ต่างๆ นะคะ แล้วก็สามารถกำหนดได้เบื้องต้นก็คือจะเป็นในเรื่องของ Minimum Stock หรือว่าการทำ Safety Stock ค่ะ Order Multiple ก็คือการกำหนด Lot Size Pack Size ในการสั่งซื้อในแต่ละ SKU ในแต่ละ Material หรือว่าในการผลิตแต่ละสินค้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลในเรื่องของ Lead Time ก็จะเป็นระยะเวลารอคอยหรือว่า Lead Time ในการสั่งซื้อหรือ Lead Time ในการผลิต ตรงนี้ก็จะมีส่วนในการ วิเคราะห์ MRP นะคะ แล้วก็จากนั้น Procurement Method จะเป็นรูปแบบที่ระบบจะนำมาคิดว่า สินค้าไหนที่เราจะต้องไปผลิตหรือสินค้าไหนที่เราจะต้องไปสั่งซื้อเข้ามาค่ะ ต่อมาด้านล่างนะคะ จะเป็นในเรื่องของ Bill of Material หรือว่าสูตรการผลิตค่ะ ก็จะมีทั้งในเรื่องที่เป็น สินค้า complete ที่เราผลิตได้ แล้วก็จะประกอบไปด้วย component หรือว่าวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะต้องนำมาเป็นส่วนประกอบในการผลิตค่ะ ด้านขวามือนะคะ อย่างที่แจ้งไปก็จะเป็นในเรื่องของสต็อกที่ระบบจะดู จะมีทั้งในเรื่องของสต็อก quantity stock ก็คือสต็อกสินค้าคงคลังที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ จากนั้น quantity committed ก็คือตัวจำนวนทางด้านที่เป็น demand ทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นกรณีที่เรามีการเปิด sale order หรือกรณีที่เรามีการทำ forecast นะคะ ข้อมูลก็จะอยู่ใน committed ค่ะ ส่วน quantity ตัวที่เป็น ordered นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลสินค้าจำนวนสต็อกสินค้าที่เป็น ในส่วนของ supply อย่างเช่นเรามีการเปิด PO คำสั่งซื้อมาไว้แล้ว แต่ว่าสต็อกสินค้าเรายังไม่ได้มีการรับสินค้านะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูล Sales Forecast ต่างๆนะคะ